แล้ววันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่บอยให้เกียรติพวกเรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับติดไหมทำไมติดเนาะ โอเคเออดีตัวนี้ดังกว่าก็แปลว่าไม่ใช่วันนี้ผมมาพูดคนเดียวถูกป่ะเดี๋ยวทุกคนจะมาแชร์อะไรกันบางอย่าง ซึ่งเตรียมมาไหมฮะ หรือว่า
เตรียมมาค่ะ
เดี๋ยวว่าด้นสดอะไรอย่างนี้ผมเนี่ยเตรียมมาเลยนะเห็นว่าเตรียมมาเลยกำลังจะบอกว่าอะไรครับทุกครั้งเวลาที่เรามีโอกาสได้มาพูดแบบนี้เราต้องเตรียมตัวนะ คือเราต้องคิดเสมอว่าใครจะไปรู้ว่าหนึ่งโอกาสที่เรามาพูดตรงนี้เราจะไปรู้สึกเข้าตากรรมการใครบางคนเพื่อนอาจจะจำเราได้ว่าเฮ้ยคนนี้พูดดีมีหลักการเฮ้ยเขารู้เรื่องนี้มีความรู้ วันข้างหน้าเขาจะนึกถึงเราก็ได้ ถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยครับ แล้วรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องมาแชร์อะไรเพื่อนบางอย่างผมว่าเราเตรียมตัวเลย ว่าจะเฮ้ยพูดอะไรยังไงดีแล้วมันจะได้เป็นการฝึกไปในตัวด้วยครับจริงๆผมมาเหมือนคุณหน่อยเป๊ะเลย ไม่พูดไม่ไม่ไม่ใช่แบบตัวเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> คือไม่พูดเลยครับก็ยังไงอย่างนั้นเลยเหมือนกันเลยไม่พูดพูดน้อยมากอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งพอรู้ว่าถ้าเราพูด เก่งเนี่ย มันคุ้มค่ามาก นะมันคุ้มค่ามากกับการฝึกทักษะนี้ นะครับซึ่งผมจะบอกว่า ไม่ได้แปลว่าคุณต้องพูดเก่งระดับโลกไม่มีที่ติสวยงามทุกอย่างผมว่าไม่ต้องขนาดนั้นคือนั้นคุณอาจจะเป็นนักพูดแบบมืออาชีพสุดๆละผมว่าอันดับแรกพูดรู้เรื่องก่อน พูดให้รู้เรื่องก่อนอย่าไม่ต้องพูดดีสุดๆคนปรบมือลุกทั้งฮออะไรแบบเนี้ยเอาแค่ว่า พูดแล้วเข้าใจพูดแล้วรู้เรื่องซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราเตรียมตัวมานะครับเพราะนั้นเมื่อกี้ก็เลยถามว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวมาเปล่าไม่รู้บางคนอาจจะไม่ได้เตรียมตัวคิดว่าเอ๊ะก็มาเล่นๆหนุกๆก็ลองดูนะครับถ้าเกิดไม่ได้เตรียมตัวตอนนี้ก็อาจจะหัวปั่นแล้วว่าเฮ้ยพูดอะไรดีวะพูดอะไรดีวะอะไรเงี้ยนะอาจจะสักคนละห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะครับวันนี้ผมผมนึกเรื่องนี้มานะครับจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือว่าเลยติดมาด้วย นะครับผมไม่ได้ขับรถมาที่รถจอดไว้ที่อื่น โพสต์ไปแล้วในในแฟนเพจเหมือนกันนะครับถ้าใครตามนะผม กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อ The Life-Changing Magic of Tidying นะครับ Up นะครับแปลว่าก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น ชีวิตเปลี่ยนด้วยการ จัดของทุกอย่างให้เป็นระเบียบ นะครับคนเขียนเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับชื่อ Marie Kondo อะไรประมาณนี้นะผมก็อ่านชื่อเขาไม่ถูกเหมือนกัน คือผมรู้สึก spark กับหนังสือเล่มนี้มากเพราะว่าเฮ้ย มันคือ ทั้งหมดที่ผมพูดในคอร์ส Passion เปลี่ยน Passion ให้เป็น Money ที่พวกเราได้ได้เรียนกันไปแล้วเนี่ยนะครับคือมันใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเล่าคร่าวๆก่อนเผื่อบางคนไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้อ่านที่ผมเขียนในเพจเนี่ยนะครับนี่หน้าตาคนเขียนอย่างเงี้ยนะครับน่ารักเลยนะแบบผู้หญิงญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแบบมาตรฐานโลกเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยยังไงครับ ความเชี่ยวชาญของเธอคนนี้คือ การจัดบ้านให้เป็นระเบียบจัดออฟฟิศให้เป็นระเบียบจัดที่ทางข้าวของให้เป็นระเบียบซึ่งเราฟังแบบนี้ใครจะไปคิดว่าเฮ้ย ไอ้ expert แบบนี้มันจะมีงานทำด้วยเหรอวะเนี่ย นึกออกไหมครับแต่เนี่ยครับเธอทำเป็น เธอทำเป็นนะครับมันเลยทำให้ ทุกวันนี้นะครับเธอมีลูกค้าหรือว่าเรียกว่ามีคนที่อยากจะให้เธอไปช่วยเนี่ยไม่ว่าจะไปเป็นที่ปรึกษาแบบหนึ่งต่อหนึ่งไปที่บ้านจัดบงจัดบ้านอะไรเงี้ยนะครับเธอไม่ได้เป็นคนจัดเองนะเจ้าของบ้านจัดนะแต่ว่าให้คำแนะนำหรือว่าบริษัทต่างๆออฟฟิศอะไรเงี้ยจัดยังไงให้มันเป็นระเบียบให้มันมีพลังอะไรเงี้ยนะครับ ต้องต่อคิวสามเดือน ถึงจะได้ใช้บริการของเธอ นะครับหนังสือเล่มนี้ขายไปแล้วสองล้านเล่ม นะครับเยอะมากสองล้านเล่ม เดิมทีต้นฉบับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษละนะครับแล้วก็ เเรื่องราวของเธอเนี่ยถูกเอาไปทำเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเลยนะ เออคือแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ขนาดนั้น นะพอผมเห็นนี่ปุ๊บผมก็สนใจซื้อมาอ่านแล้วก็รู้สึกเลยว่าสิ่งที่เธอเขียนในนี้ มันเป็นแบบที่ผมพูดไว้ในคอร์สทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเอามาเขาเรียกว่า เอ่อเหมือน ทวนความทรงจำนิดนึงว่าสิ่งที่ผมได้อ่านจากในหนังสือเล่มนี้ และผมเรียนรู้อะไรจากเขาในการที่จะทำให้ตัวเองเป็นเป็นคนที่มีข้อมูลมีความรู้และมีคนยอมจ่ายเงินให้กับเรื่องนี้เหมือนที่เราพูดในคลาสว่าคือ Infopreneur อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะผมเตรียมมาเลยที่เป็นแบบเป็นเป็นโพยเลยนะครับขอดูโพยก่อนนิดนึงนะครับว่าอะไรนะครับที่ที่ทำให้ ธุรกิจเนี่ยมันเกิดได้จริงๆจน ผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยการขายความรู้เนี่ย มันมันทำได้จริงนะครับมันทำได้จริง อันนี้คือห้า ห้าอย่างนะครับซึ่งผมสรุปแล้วมันเป็นห้าขั้นตอนซึ่งผมเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้แล้วก็เนี่ยคุณฟังแล้วก็เอาไปทำตามได้อีกรอบนึงเพราะว่ามันชัดเจนมากนะครับข้อแรกหรือว่าขั้นตอนแรกซึ่งจะนำเราไปสู่การเป็นนักธุรกิจขายข้อมูล Infopreneur ต่างๆนานาเนี่ยข้อแรกคือถ้าเราทำในสิ่งหลงสิ่งที่เราหลงไหลเนี่ย เราจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นถ้าเราทำในสิ่งที่หลงไหลเราจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับเรื่องราวของของผู้เขียน เล่มนี้ คือเธอก็เล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กเลยนะว่าเธอเป็นคนที่หลงไหลในการจัด อะไรต่างๆให้เป็นระเบียบตั้งแต่เรียนเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเลยเวลาสมัยเรียนเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันในห้องคนนั้นเป็นหัวหน้าห้องคนนี้จะจัดบอร์ดคนนั้นทำหน้าที่อะไรเงี้ยนะครับเธอเนี่ย ขอทำหน้าที่จัดห้องสมุดหรือว่าจัดพวกหนังสือที่อยู่ในในห้องเรียนให้เป็นระเบียบคือชอบ ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอยู่บ้านก็ชอบจัดบ้าน ชอบไปซื้อหนังสือพวกอะไรอะตกแต่งบ้านจัดบ้านอะไรเงี้ยมาอ่านตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นด้วย ด้วยสิ่งที่เรารักที่ผมเป็นชื่อคอร์สเลยว่า passion เนี่ย คือมันแทบจะชนะ คนอื่นๆเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะเราไม่ต้องใช้ความพยายาม อะไรมากเลย เราชอบมันอยู่แล้วอ่ะนะผมจะย้ำเสมอเลยว่าเอ๊ะทำไมเราเริ่มด้วย passion แล้วเราชนะ เพราะว่าตอนแรกๆในการทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมันมักจะยากถูกป่ะครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยเกิดตังค์ก็ไม่ค่อยได้ไม่ต้องพูดถึงเลยตังค์ไม่ได้อยู่แล้วด้วยถูกป่ะฮะยากด้วย ตังค์ไม่ได้ต่างๆนานาพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าใจไม่รักจริงๆเราเป็นไงครับเราเลิกว่าก็เลิกถูกไหมอันนี้มันเลยทำให้คนบางคนเขาไปต่อได้เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยตอนแรกมันมันอ่ะนะอาจจะเหมือนคุณตาลก็ตามที่แบบว่าชอบเรื่องของอาหารอย่างเงี้ย คือเราชอบเรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็ทำ นะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันมีสิ่งนี้มันถึงมันถึงเป็นสิ่งที่ผมพูดเสมอว่า passion ถ้าคุณมีปุ๊บเนี่ย จบคุณลืมเรื่องอื่นไปเลยครับยังไม่ต้องไปถึง money เลยนะ passion ก่อนปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเราชอบอ่ะเราอยากจะบอกสิ่งที่เราหลงไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไงก็ชนะเหมือนเรื่องราวของผมเองเหมือนกันครับว่าถามว่าทุกวันนี้ผมเขียนเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองเรื่องต่างๆนานาเนี่ย อืมผมไม่รู้สึกลำบากเลยครับในการที่จะต้องไปหาหนังสือมาอ่านเพื่อเพิ่มเติมความรู้กับตัวเองเพราะผมไม่ได้คิดเลยนะว่าผมเอามาเพิ่มเติมความรู้เพราะมันอยากรู้อยู่แล้ว คือผมอยากรู้ว่าเฮ้ยเล่มนี้เขาพูดถึงอะไรวะคนนี้เขาทำอะไรยังไงวะอยากรู้ อยากรู้อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราอยากรู้มันกลับเอามาใช้ในงานเราได้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็น เป็นวงจรซึ่งผมว่ามันมัน happy นะคือการทำงานตอนที่เราทำงานเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องเล่นๆของเราส่วนไอ้ตอนที่เราไปทำอะไรเล่นๆเนี่ยมันก็กลับเอามาใช้ตอนทำงานได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าใครเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งว่าทำในสิ่งที่เราหลงไหลเนี่ยมันไปได้ไกลคนอื่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็กลับไปนึกอีกทีครับว่า เฮ้ยเราหลงไหลอะไรยังไม่ต้องคิดเรื่องอะไรตังได้เปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้นะครับ เราหลงไหลเรื่องอะไรเราเราบ้าเรื่องอะไรอ่ะไม่ได้มีใครให้เราไปอ่านไม่ได้ไปศึกษาซะหน่อยเราก็ยังทำอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มด้วยนั้นก่อน ขั้นตอนที่สองที่ผมเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ ทีนี้เนี่ย ข้อแรกเนี่ยผมว่าเหมือนเราเราเราฝันให้เต็มที่เลยฝันให้สุดๆโดยไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยว่ามันจะได้ไม่ได้อะไรไม่รู้ข้อสองเนี่ยผมว่าเราน่าจะกลับมาอยู่ในโลกความจริงนิดนึง นะครับความจริงนิดนึงแปลว่าอะไรครับ โอเคทำสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เราหลงไหลเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าบางทีเนาะมันเรื่องเรื่องจริงมันก็ โหดร้ายนิดหน่อยว่าถ้าเรื่องที่เราหลงไหล แต่คนเขาไม่ได้สนใจ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ข้อที่สองที่ผมเรียนรู้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราหลงไหลตลาดต้องสนใจด้วยอันนี้ผมย้ำตลอดนะครับเพราะมีคนปรึกษาผมเยอะเหมือนกันนะว่าเฮ้ยผมก็ทำสิ่งที่หลงไหลมาทั้งชีวิตอะแต่ว่ามันไม่ได้อะพี่ ถามไปถามมาทีไรก็จะจะได้คำตอบอันนี้ทุกครั้งเลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่เราหลงไหลแต่คนอื่นไม่ได้หลงไหลกับเราเลยอะ เขาไม่ได้ต้องการเรื่องนั้นเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรือมีคนสนใจเรื่องนั้นน้อยมาก นะครับอย่างกรณีของของเล่มที่บอกว่าจัดบ้านให้เป็นระเบียบเนี่ย ตอนแรกคุณอาจจะนึกนะว่าไอ้ความเชี่ยวชาญแบบนี้มันจะมีใครสนใจหรอ คุณต้องนึกนะครับว่าทุกคนก็มีที่อยู่ถูกป่ะทุกคนต้องมีบ้านมีห้องมีอะไรก็ตามอ่ะเฮ้ยนี่มันได้กับทุกคนเลยนะถูกไหมครับ มันใช้ได้กับทุกคนเลยอ่ะเพียงแต่เราแค่คิดว่าเฮ้ยเรื่องมันเล็กไปเปล่าวะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ที่ทุกคนเกี่ยวข้องหมดผมว่าไม่เล็ก นะครับผมว่าไม่เล็กเพราะว่ามันคือเรื่องที่อยู่อาศัย นะเพราะนั้นเนี่ยพอคุณได้ไอ้ step แรกเนี่ยคุณคุณมี passion เรื่องนี้แล้วเนี่ยคำถามคือเฮ้ย แล้วผู้คนเขาสนใจ passion ของฉันหรือเปล่า นะครับมีคำหนึ่งผมจะพูดบ่อยมากเลยว่าเก่งแค่ไหนถ้าไม่เกี่ยวเขาไม่สน นะคุณเก่งแค่ไหนก็ไม่รู้เขาไม่สนอ่ะถ้ามันไม่เกี่ยวกับเขา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เฮ้ยเรื่องนี้มันเหมือนจะเกี่ยวกับเขาเว้ยเขาจะสนใจเขาจะหูผึ่งทันทีเลยครับว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกี่ยวกับฉันอ่ะ มันมันมันทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นได้นะผมว่าเนี่ยเป็น keyword เลยเราจะรู้ได้ไงว่าตลาดต้องการ คำตอบก็คือว่าให้คุณถามตัวเองว่าสิ่งเนี้ย มันแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คน หรือคิดกลับทางก็ได้นะครับคนก็มีปัญหาอะไร คนมีปัญหาอะไรแล้วความสามารถหรือ passion ของคุณเนี่ย มันตอบเรื่องนี้ได้ เขามีปัญหาเรื่องนี้เขาพยายามจะแก้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วแต่เขาแก้ไม่ได้ ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ รอวันที่จะมีคนมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ นะครับสมมติลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนึงแล้วไม่รู้คุณทีอาจจะมีวิธีการยังไงที่แบบโหวิ่งยังไงลดได้สี่สิบกิโลเขาก็รอตั้งนานแล้วใครกันหน้าที่จะมี มาบอกฉันว่าทำยังไง นะครับแบบนี้ถ้ากลุ่มใหญ่มากพอคุณทำได้ นะครับทีนี้กลุ่มใหญ่มากพอผมขยายความนิดนึงว่าไม่ใช่แปลว่าคุณจะต้องเป็นแบบ แมสตลอดนะ คือผมจะบอกว่ายุคนี้จริงๆแล้วเนี่ยแมสตายแล้วด้วยซ้ำไปด้วยนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามจะ please ทุกคนคนหมู่มาก คุณจะกลายเป็นของที่แบบถ้าพูดแรงๆหน่อยนะจะกลายเป็นของกากๆไปเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะคุณพยายามจะ please ทุกกลุ่มทุกวัยทุกเพศทุกความสนใจคือมันจะ สรุปแล้วมันจะไม่ตอบอะไรใครสักอย่างเลยมันจะดู plain plain ธรรมดาไปหมดเลยแล้วเมื่อคุณธรรมดาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเคยรู้ไหมครับผมพูดในเชิงธุรกิจเลยนะคือพอคุณธรรมดาคุณ plain plain ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องไปฝ่าฟันกับเขาก็คือราคาราคาคุณต้องถูกถูกไหมครับเพราะมันเป็น plain เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะคุณก็ต้องใช้วิธีสู้ด้วยราคาลดราคาว่าขายถูกขายเหมา ขายโหลถูกกว่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมไม่แนะนำเลย ที่ผมบอกว่าตลาดต้องการหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้พยายามบอกว่าโอ้ยต้องเป็น super mass เลย แต่คุณหากลุ่มให้เจอ แล้วถามตัวเองว่ากลุ่มเนี้ยที่มีเนี่ย มันมันพอกับ กับสิ่งที่คุณต้องการไหมสมมติว่าทำในเชิงธุรกิจ คุณจะทำให้มันเป็นธุรกิจมีการค้าขายมีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มเท่านี้พอหรือเปล่านะครับผมเนี่ยจะ Amazing ทุกครั้งเวลาถ้ามีโอกาสไปเดินที่สวนจตุจักรนะผมว่าในนั้นมันมีจักรวาลอยู่เป็นร้อยๆจักรวาลเลยคุณเคยไปแล้วคุณจะนึกออกนะว่าถ้าคุณไม่ได้ต่อให้คุณไม่ได้ไปเสาร์อาทิตย์ก็ตามนะคุณไปบางวันที่ที่ตลาดใหญ่เขาปิดอ่ะเช่นผมผมจำวันไม่ได้นะสมมุติว่าวันพุธเขาจะมีตลาดปลาอะไรของเขาอ่ะ ตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็แบบเป็นจักรวาลของปลา ไปเดินแล้วเราก็ถ้าเราไม่สนใจเรื่องปลาเราจะงงเลยว่ามันมีปลาแบบนี้ด้วยเหรอวะเขาเล่นกันเหรอมันโหมันแพงขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยแล้วมันมีคนมาซื้อกันจริงๆจังๆแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งเป็นจักรวาลของเขาซึ่งเราไม่รู้จักเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ย ข้อสองกำลังจะสรุปว่าถามตัวเองว่าไอ้ passion ของเราอ่ะมันมี มีตลาดรองรับจริงหรือเปล่าและตลาดนั้นเนี่ยเป็นจักรวาลย่อมย่อมของเราก็พอแล้วขุดมันให้ลึกขุดมันให้ลึกขุดมันให้ลึกลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะเจอครับเราจะเจอเฮ้ยมีคนต้องการความรู้ของเรา ไม่ต้องทุกคนก็ได้แต่คนไหนก็ตามที่ต้องการความรู้ของเราเนี่ย เขาต้องรู้จักเรา นะครับอันนี้ข้อสองที่ที่ผมเรียนรู้จากจากหนังสือเล่มนี้ว่าแม้กระทั่งเรื่องการจัดบ้านเนี่ย ดูเหมือนเล็กยังต้องต่อคิวกันถึงสามเดือนหนังสือยังขายได้สองล้านเล่มอ่ะบ้าไปแล้วนะครับ ข้อสามนะครับผมว่าเป็นข้อสำคัญมากเลยแล้วก็ อืมผมคิดว่าหลายคนตกม้าตายที่ข้อนี้ด้วย นะครับคือพอเรามีความหลงใหลเราเจอ แล้วว่าเฮ้ยตลาดต้องการ ไอ้ขั้นตอนที่สามเนี่ยซึ่งซึ่งผู้เขียนเนี่ยคุณคุณ Marie Kondo อะไรประมาณนี้นะออกเสียงไม่ถูกนะไม่รู้ชื่ออะไร ผมว่าเขาทำได้ถึงมากและเขารู้ด้วย ก็คือพอคุณมีความรู้ที่ตลาดต้องการและสิ่งที่คุณต้องทำนะครับสามขั้นตอนที่สามเนี่ยสำคัญมากเลยคุณต้องทำมันเป็น how to ที่ย้ำต่อเลยนะครับผมจะค่อยๆขยายความคุณต้องทำมันเป็น how to ที่เป็น signature ของคุณ ไอ้เนี่ยหลายคนตกม้าตาย คิดว่าเฮ้ยฉันฉันเอ่อลดน้ำหนักได้ ฉันก็ก็พูดว่ามันทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ฉันเอ่อทำอาหารคลีนได้ก็พูดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ฉัน mind map ได้อะไรแบบนี้นะฮะสมมุติ แต่เฮ้ยก็มันก็เหมือนเหมือนเหมือนเคยได้ยินมาแล้วทั่วๆไป ก็เหมือนเคยเจออะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้ผ่านการเข้าเครื่องบด ย่อยเอากากทิ้งเอาแต่คั้นออกมาแล้วก็สรุปมาว่าเนี่ยคือ how to ในแบบของฉันนะครับอย่างในหนังสือเล่มนี้ คือเขาเนี่ยถึงขั้นตั้ง เป็นชื่อเลยนะครับเป็นวิธีการที่เอามาทำในการจัดบ้านเนี่ยเขาเอาชื่อตัวเองมาตั้งเลยเนี่ยแหละตั้งว่าเป็น คนคนแมรี่อะไรประมาณนี้เขาเอานามสกุลกับกับชื่อของเขาเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็เป็นชื่อ วิชาของเขาเลยในการที่จะจัดบ้านสรรพสิ่งต่างๆนานาแล้วบอกเป็นขั้นเป็นตอนหมดเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่อยู่ดีๆคุณก็โอเคก็แค่จัดของเข้าเรียบร้อยอะไรไม่เอาก็ทิ้งจบอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าพูดแค่นี้คุณจะรู้สึกเลยว่าเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยดูไร้ค่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาความรู้มาจัดเป็น how to แล้วคุณแพ็กเกจมันให้ดีๆทำให้มันเป็น signature ของคุณคุณจะรู้สึกเลยว่าความรู้นั้นมีค่าฮะอย่างเช่นผู้เขียนท่านนี้เขาทำไงรู้ไหมครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆวิธีการของเขาเนี่ยเขาบอกงี้เลยครับว่า เวลาจัดบ้านให้เป็นระเบียบเนี่ยไม่ใช่ จัดทีละห้องเราไม่ได้เลือกจัดทีละห้องเช่นเฮ้ยโอเค เดี๋ยวนี้ฉันจะจัดห้องนอนให้เป็นระเบียบทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยเละเทะเดี๋ยวจัดให้เป็นระเบียบแล้ววันต่อมาก็ห้องนั่งเล่นไม่ใช่ คนนี้ผู้เขียนบอกไม่ใช่ นี่ไม่ใช่วิธีของเขา เขาสถาปนาวิธีของเขาขึ้นมาเองเลยคือให้ทำแบบนี้ครับจัดของ ตาม category ของของ หมายความว่าอะไรเช่นเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าทุกสิ่งอย่างทุกตัวที่อยู่ในบ้านเอามาวางไว้ที่พื้นกองไว้ให้หมด แล้ว ให้หยิบมาทีละชิ้น ต้องหยิบด้วยนะครับเขาต้องหยิบเลยนะครับบอกอย่างนี้ต้องหยิบขึ้นมา แล้ว feel กับความรู้สึกของมันว่าเสื้อผ้าสมมติเป็นเสื้อตัวหนึ่งที่คุณผู้หญิงซื้อมา นานแล้วไม่ค่อยได้ใส่เลยก็ตามจับมันแล้วก็ feel มันว่า เสื้อผ้าตัวนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่ามัน spark joy ไหม มัน spark ทำให้เราคือเราเราถือมันแล้วเรารู้สึก joy แบบเรารู้สึกดีกับมันไหมเรารู้สึกเฮ้ยดีว่ะถ้าใช่เก็บไว้ถ้าไม่ใช่ทิ้ง ต่อให้คุณซื้อมาแล้วคุณไม่เคยใส่ก็ตาม นะครับเนี่ยเขาสถาปนาวิธีตัวเองขึ้นมาเลยถามว่าจริงๆไม่ต้องทำแบบนี้ได้ไหมได้ แต่เขาเขาทำขึ้นมาเป็น how to แบบของเขาไงว่าคุณจะต้องจับเท่านั้นนะเขาย้ำแล้วคุณจะต้องจับแล้ว feel มัน ว่า อืมถือมันแล้วแบบมัน spark ฉันไหมมันทำให้ฉัน joy หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ทิ้ง แล้วเขาก็มี how to เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะว่าให้เริ่มจากเสื้อผ้า อ่าเห็นไหมบางคนบอกเฮ้ยทำไมอ่ะเขาก็มีเหตุผลอธิบายครับว่าเริ่มจากเสื้อผ้าเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันมี emotion กับเราน้อยที่สุดมันไม่มีแบบ limited edition มันไม่มี memory อยู่ในนั้นคือเราเราทิ้งไปเราก็ยังซื้อใหม่ได้นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าพวกของที่มันมี memory เช่นรูปถ่ายจดหมายแฟนเก่าอะไรประมาณแบบนี้เราจะทิ้งยากแบบนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปทิ้งเอ้ยอย่าไปเริ่มด้วยอะไรที่มันมี emotion เยอะๆเพราะว่าเราทำใจลำบากให้เริ่มจากง่ายๆเห็นไหมครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาทำเรื่องที่เราแบบเฮ้ยแค่การ ทิ้งของเนี่ยคุณทำเป็น how to ได้เลยเหรอตอบว่าได้ นะครับไอ้นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามหรือไม่ได้ทำนะครับแม้กระทั่งตอนนั้นผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของเบรนดอนเบอร์ชาร์ดที่ผมจะพูดบ่อยๆเนี่ยว่า Millionaire Messenger เขาก็ยกตัวอย่างคล้ายๆแบบนี้เลยว่า สมมุติว่าถ้าคุณจะ เป็น expert ทางด้านสุขภาพจะบอกให้คน มีสุขภาพดีเนี่ยถ้าเกิดคุณบอก plain ๆอย่างเช่นว่าอ๋อก็ ตื่นเช้า แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆจะรู้สึกธรรมดามากเลยแต่คุณบิดนิดเดียวเองเช่น คุณต้องตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และตื่นมาแล้วให้คุณจิบน้ำสองแก้ว คุณจะรู้สึกทันทีเลยเฮ้ยมีของเว้ยแหมมีการต้องตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นด้วยเฮ้ยดื่มน้ำสองแก้วด้วยเว้ยถามว่าสามแก้วเนี่ยก็ได้ครึ่งแก้วนั้นก็ได้แต่เขาแค่ทำขึ้นมาให้มันมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ฉันคิดมาแล้วนะเว้ย นึกออกไหมครับผมว่าไอ้ข้อนี้นี่แหละคือทีเด็ดเลยซึ่ง ไม่เคยมีใครคิดว่าอ๋อมันต้องทำแบบนี้ นะครับถ้าคุณจำได้ในคอร์ส Passion Money เนี่ยผมจะพูดอันที่บอกว่าเป็น signature ของคอร์สนี่เลยคือเจ็ดไอเดียนั้นนะที่จะทำให้มันสดใหม่ไอ้นั่นเลยครับผมว่าถ้าเกิดคุณเอาไปคิดใครควรหาให้เจอเนี่ยผมว่าคุ้มละเจ็ดไอเดียนั้นทำยังไงให้ เฮ้ยไอ้ของที่มันดู plain ๆดูเหมือนเก่าๆเนี่ยทำปุ๊บเฮ้ยเหมือนของใหม่เลย แล้วผมจะบอกว่าพวกนักเขียนพวก infopreneur ระดับโลกเขาถนัดมากในการทำเรื่องแบบนี้เลยครับทำเรื่องเดิมๆเนี่ยแต่เอาไปพลิกเป็น how to เป็น Bible เลยคุณทำตาม step แบบนี้แล้วคุณจะได้แบบนี้ นะครับคุณลองเอาไป เอาไปทำกับ passion ของคุณดูเนาะนี่เราสามขั้นแล้วที่ผมได้เรียนรู้เนี่ย นะครับว่า passion ตลาดต้องต้องการแล้วคุณต้องทำเป็น how to นะครับข้อสี่ที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเรื่องการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเนี่ยนะผมเรียนแบบไทยๆแล้วกัน <coughs> ผมได้เรียนรู้อย่างนี้ครับว่า เรื่องนี้ก็พูดในคอร์สนะครับสำคัญมาก ถ้า คุณคิดจะเป็น infopreneur หรือว่าเนี่ยขายธุรกิจข้อมูลความรู้มีข้อมูล มีความสามารถมี passion ของคุณแล้วขายออกไปให้ผู้คนสนใจคุณต้องมี story ผมพูดเรื่องนี้ตลอดคุณต้องมี story และโดยเฉพาะ story นั้นมันต้อง ต้องกระชากใจ ต้องกระชากใจ มันต้องถ้าภาษายุคนี้เรื่องมันต้องดราม่า มันต้องดราม่าถ้าชีวิตคุณเป็นเส้นตรงเลย เอาไม่มีอะไรค่ะสุขภาพก็แข็งแรงดีมาตลอดวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำ clean food ไม่เคยอะไรเลยแบบนี้ค่ะก็มาจากแบบนี้แต่ถ้าคุณมี story โอ้วันหนึ่งเมื่อก่อนสุขภาพแย่มากเลยค่ะฉันเคยอ้วนอะไรแบบนี้นะแล้ววันนี้ฉันก็ clean food แล้วฉันผอมค่ะสุขภาพดี แบบนี้คุณจะมี story ทันทีนะครับอย่างผู้เขียนเล่มนี้เขาก็มี story นะครับเขามี story ว่าตอนเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาสนใจเรื่องจัดบ้านเป็นระเบียบมาตั้งนานแล้วนะอย่างที่ผมบอกแต่ตอนนั้นเขาโฟกัสผิดเขาบอกว่า เขากลายเป็นพวกที่ เห็นอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่เรียบร้อยเอาทิ้งไอ้นี่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เอาทิ้ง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  แล้วเขาบอกว่ารู้สึกวันมีอยู่วันหนึ่งเขาเครียดมาก เขาเครียดมากมันเหมือนแบบว่า อะไรเจออะไรก็เอาทิ้งเอาทิ้งหมดเลยเครียดมากจนเขาบอกว่าเขาเป็นลมแล้วแบบไม่รู้ไม่รู้สติแบบล้มลงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ตื่นขึ้นมาอีกทีเหมือนมีเสียงคุยกับเขาภายในว่าเขาเนี่ยโฟกัสผิด เขาโฟกัสผิด สิ่งที่เขาต้องโฟกัสคือไม่ใช่ว่าเอาอะไรทิ้ง เขาต้องโฟกัสใหม่ว่า อะไรที่มันจะ spark joy ให้เขาก็คือเก็บไว้พอเขาคิดได้แบบนี้ปุ๊บโฟกัสมันเปลี่ยน เห็นไหมครับเขาก็มีความสุขขึ้นว่าแทนที่เขาจะคิดว่าไอ้นี่ทิ้งทิ้งทิ้งเขาแค่พลิกคำถามเองว่า เอ๊ะถือน้ำแก้วนี้ถือน้ำขวดนี้แล้วมันให้ความสุขกับฉันไหม ถ้ามันใช่ฉันเก็บไว้ เห็นไหมฮะคุณมี story แบบนี้หรือเปล่าถ้ามี story แบบนี้เนี่ยผู้คนจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย คุณของจริงว่ะนี่มันเรื่องจริงว่ะ นี่มันใช้ได้จริงว่ะ ถูกไหมครับถ้าเกิดคุณไม่มีตรงนี้ คุณต้องไปหามานะครับคุณต้องไปหามาคุณต้องไปทำให้ชีวิตคุณมีเส้นเรื่องอะไรบางอย่างถูกไหมครับถ้าไม่เคยเจ็บต้องไปเจ็บมาถูกไหมครับถ้าไม่เคยอ้วนไปอ้วนมาก่อน <laughs> นะจะดีเหรอใช่ไหมจะคุ้มหรือเปล่านะครับคุ้มคุ้มคุ้มนะครับเนี่ย ผมก็ได้เรียนรู้ว่าจาก how to ที่มันดูแห้งแล้ง ถ้าคุณมี story ที่มันแรงๆผู้คนจะซื้อความรู้ของคุณ นะครับของจองเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณมี how to อะไรนะเอามี how to มี how to ที่แห้งแล้งนะฮะแต่ถ้าคุณมี story ที่มันแรงๆเนี่ย how to แห้งแล้งคุณจะน่าสนใจขึ้นมาเลยนะครับนะอันนี้คือข้อที่สี่นะครับซึ่ง ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้และก็ข้อสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่ห้าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็น Infopreneur จริงๆอยากจะเป็นนักธุรกิจข้อมูลอยากจะเปลี่ยน passion ของคุณให้เป็น money จริงๆเนี่ย ข้อห้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หลายคนก็ไม่ได้ทำผมก็แปลกใจหรือทำก็ทำไม่ครบ ซึ่งมันเหมือนตายน้ำตื้นมากนะครับแล้วเหมือนกำปั้นทุบดินมากเลย ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือคุณต้องมี ผลิตภัณฑ์ ขายให้คนที่เขาอยากซื้อของคุณไง คุณนึกออกไหมว่าคุณทำมาทุกขั้นตอนแล้วคุณมี passion ตลาดต้องการคุณเช็คตลาดเรียบร้อยแล้วคุณปั่นมันจนเป็น how to เป็น signature ของคุณคุณมี story ใส่ไปแล้วแต่คุณไม่มีอะไรขายเลย คุณไม่มีอะไรให้ลูกค้าสักอย่างคือเออหนังสือคุณก็ไม่มีสัมมนาก็ไม่มีเออไปไปพูดอะไรยังไงก็ไม่มี audio book ก็ไม่มีออนไลน์ก็ไม่มีคือไม่มีอะไรเลยคือฉันก็งงๆเหมือนกันว่าฉันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร <laughs> อะไรแบบนี้นึกออกไหมครับ มันก็เลยแบบเอ้า เพราะฉะนั้นคุณต้องมีนะครับเนี่ยเหมือนอย่างที่ที่ผมบอกนักเขียนท่านนี้เขาก็มีหนังสือเห็นไหม มีลูกค้าของเขาที่ไปจัด บ้านให้เรียบร้อยจัดออฟฟิศให้เรียบร้อย ผมเข้าใจครับว่าที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ทำข้อห้าเพราะว่ามันเป็นไก่กับไข่ว่าเฮ้ยแล้วใครจะ ซื้อของเราอ่ะใครจะจ่ายตังค์ให้เราอ่ะ นึกออกไหมครับเพราะนั้นมันกลับทางกันคุณต้องมีก่อน ไม่มีคนซื้อเอ้าไม่เป็นไรถูกไหมครับคุณอาจจะเริ่มจากการที่คุณไม่ต้องลงทุนก็ได้หรือว่าลงทุนน้อยที่สุดก็คือแค่ลงทุนหัวสมองของคุณ เช่นอะไรครับสมมติหนังสือคุณทำเป็น อีบุ๊ก ถูกไหมครับ ถ้ามันขายไม่ได้คุณเฟลไหมถ้าคุณรักเรื่องนั้นจริงๆผมบอกได้เลยคุณไม่เฟลหรอกเพราะคุณมีความรู้แล้วแล้วคุณอยากอยากจะให้คนรู้เยอะจริงๆอ่ะ ต่อให้มันขายไม่ได้คุณก็ไม่เฟลหรอกต่อให้แจกฟรีแล้วผู้คนมาขอบคุณคุณยังโอเคเลยถูกไหมครับ คุณเริ่มจากที่คุณไม่ต้องลงทุนนี้ก่อนก็ได้นะครับเขียนหนังสือ อีบุ๊กก่อนก็ได้คุณจะจัดสัมมนาคุณกลัวไม่มีคน มาซื้อบัตรหรือว่ามาเข้าสัมมนาคุณ คุณลองก่อนก็ได้เนี่ยเวลาเขาทำโปรแกรมทำแอปอะไรมาเขายังมี beta version มีอะไรเลยคุณจัดฟรีก่อนก็ได้ครับ ถูกว่าเพื่อนๆในกลุ่มก่อนก็ได้เนี่ยคุณมีเพื่อนเป็นกลุ่มคุณก็นัดเฮ้ยช่วยเป็นหนูทดลองให้หน่อยนะครับช่วยเป็นหนูทดลองของกันและกันนะครับเนี่ยประโยชน์ของการเข้าสัมมนาคือแบบนี้ผมมักจะบอกว่านอกจากจบสัมมนาแล้วเราน่าจะมาเจอกันแบบนี้นะแล้วก็ ใครที่คิดว่าตัวเองเอ่อยังพูดไม่เก่ง เนี่ยครับเป็นโอกาสอันดีถ้าอายก็จะได้อายอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงถูกไหมเพื่อนฝูงอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องไปประเจิดประเจ้อที่คนอื่นเขาจะได้ไม่รู้อย่างนี้เนาะ เนี่ยครับพอเรามีอย่างนี้ปุ๊บเราก็เริ่มเอาความรู้ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ออกไปถ้าคุณยังไม่กล้าจัดสัมมนาคุณให้ความรู้ทางออนไลน์ก่อนก็ได้ครับคุณมี YouTube Channel ตัวเองเห็นป่ะ อ่ะอัพความรู้ของคุณไปดิทำยังไงอาหารถ้าคุณอยากแชร์ถูกไหมครับข้อมูลด้านการวางแผนทางการเงินทำยังไงคุณก็แชร์เฮ้ยไม่มีคนดูทำยังไง fail ดิไม่มีคนดู คุณต้องเอาความรู้สึกนี้ออกครับมันไม่ fail คุณทำมันก็ชนะแล้วเพราะคุณได้ลงมือทำแล้ว ถูกไหมครับ พอมันมีก้าวแรก เชื่อผมสิเดี๋ยวจะมีลูกค้ารายแรกจริงๆจะมีคนบางคนยอม จ่ายสตางค์ให้กับความรู้ของคุณ นะครับทีนี้เราวันนั้นคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณเป็นมืออาชีพแล้วเพราะมีคนจ่ายตังค์แล้วไง แล้วแล้วคุณเชื่อไหมมันจะเกิดปรากฏการณ์ว่า คุณจะตั้งใจแบบว่าไปสรรหาความรู้เพื่อจะมาสอนคนนี้ให้ได้สุดๆเลยเพราะคุณกลัวเขาผิดหวัง นะแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่เป็นคนดีอยู่แล้วเราไม่ได้คิดแบบว่าตีหัวเข้าบ้านเฮ้ยเสร็จกูเฮ้ยมัน <laughs> มันจ่ายตังค์แล้วเว้ยสอนอะไรสัวๆไปผมเชื่อว่าไม่ใช่ ผมว่าจะจะวิ่งแบบว่าเป็นแบบว่าโอ้โหวิ่งแบบหาความรู้ยังไงยังไงต่อดีว่าแล้วเต็ม steam อะนะครับแล้วคุณจะเก่งขึ้นอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสอนคนอื่นคุณจะเรียนรู้ไปด้วย นะครับเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากเก่งเรื่องไหนให้คุณสอนเรื่องนั้นอะนะครับพอคุณทำแบบนี้นี่แหละไอ้ห้าขั้นตอนที่ห้าคือให้คุณมีผลิตภัณฑ์จะแจกฟรี จะราคาต่ำๆก่อนก็ได้หรือว่าคุณคิดบอกว่าไม่อะฉันสูงเลยไม่มีคนซื้อหรือคนเดียวไม่เป็นไร นะครับ แม้กระทั่งนักพูดนะครับที่ผมว่าเป็นระดับโลกแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของผมโดยที่เขาไม่รู้จักผมนะก็คือ Brian Tracy นะครับ ครั้งแรกในการพูดของ Brian Tracy มีคนฟังแค่เจ็ดคนเองนะครับ เจ็ดคนเอง ถูกไหมครับตัวนี้เขาพูดทีโอ้โหมหาศาลมากนะครับเพราะฉะนั้นมันมีครั้งแรกของทุกคน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมเก็บมาฝากทุกคนว่าผมอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเนี่ยนะครับ Life Changing Magic of Tidying Up เนี่ยนะครับตัวนี้เรารู้สึกเลยว่ามันทำได้จริงๆในการที่คุณจะเปลี่ยน passion ให้เป็น money นะครับมันอยู่ที่คุณลงมือทำหรือเปล่า มันอยู่ที่คุณคิดว่า เฮ้ยมันอีกตั้งไกลอ่ะไม่นึกไม่ออกเลยว่าจะไปเชียงใหม่ยังไงมันไกลเหลือเกิน นะครับหรือคุณจะลองดูว่าเฮ้ยจากนี่มองไปเชียงใหม่ มันไม่เห็นหรอกเราก้าวไปทีละก้าวก่อนแล้วกัน ก้าวไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าหวังจะไปร่ำรวยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ หวังว่าไอ้สิ่งนี้มันจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่น พอมันเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเนี่ย ผู้คนจะจ่ายตังค์ให้คุณเอง เป็นกฎของโลกเป็นกฎธรรมชาติเลยครับเมื่อมันเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นคนอื่นจะยินดีจ่ายเงินให้คุณเอง นะครับเนี่ยทั้งหมดที่ วันนี้ผมเอามาฝากวันนี้นะครับก็ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะฮะเพราะว่าผมเตรียมตัวมานานมากตั้งห้านาทีนะเตรียมตัวนะครับขอบคุณครับ